อันนี้นี่ <laughs> อิ่มก่อนละตินี่
แม่นเนาะ
บ่
อัน one ถุง one ถุง one people.
อ๋อ one people.
Yeah.
People per one ถุง
Yeah.
บัดนี้เฮากับแพ็คมาได้ดนเติมเนาะทุกคนเด้ไปใส่นี่น้ำดื่มเฮากับสิเบิดทุกคน แต่ว่ามีเฮาก็จะแพ็คไปเนาะทุกคนเด้หลาย
คอไว้ให้หน่อย
หลายเนาะ
เข้าห้องน้ำมาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้คือบอกเป็นแก๊สเลย คือบอกเป็น
มันเอาขยะลักบ่ได้
ยังอิ่มบ่เฮ้ยโอ้ยเอาหมอนี่
เอา
สวัสดีเนาะทุกคนสบายดี Welcome to K9P Channel เนาะ <laughs> วันนี้อยู่สตูนะทุกคน I'm here in studio in Vientiane. Today we gonna packing แม่นบอกว่ามื้อนี้พวกเราจะ packing เครื่อง to donate tomorrow จะไป donate มื้อนะทุกคนบ่ฮู้ว่าไผอยู่ในนั่นเนาะนี่เนาะมื้อนี้จะมาแพ็คเครื่องทุกคนนี่เครื่องตัวนี้เนาะทุกคน มีปงป่า อาหาร มีขนมเนี่ยเนาะทุกคน มีอันนี้เป็นร่อนวุ้นเส้น have ตัวนี้จะเป็นอหย่างวะภาษาอังกฤษว่าบ่ฮู้เนาะ
เออเอามีดมา
น้ำดื่ม ปองป่า ตัวนี้เป็น emergency food
แบงค์เสื้อหมายเอามีดตัด
ไม่อย่างวะภาษาอังกฤษปองป่าปองป่าไม่อย่างวะ sauce in tomato sauce เฮ้ยบ่แม่น sardine in tomato sauce มันจะเป็นอะไรมื้อนี้มาแพ็คช่วยกันปองป่า อันนี้จะกบออกมานะทุกคนกบออกมา แล้วก็มีนี่นะ มี แล้วอันนี้ก็เป็นของไอโซนำเนาะทุกคน มาแพ็คเนาะบัดนี้มื้อนี้ไม้กับมาแพ็คสวยนะทุกคนน้ำไม้เอ้า <laughs> เมื่อกี้ในคลิปเก่ายังไปกิน <laughs> จุ่มน้ำกันวันนี้คือว่าปุ้งขึ้นมาเอา
อันกินจุ่มไร
เออกินจุ่มหลาย เอามาแกะมีเนาะทุกคน อันนี้มันโกบออกมาเนาะอันนี้มันของจูไอโซชื่อ
อันนี้ต้องข่อยเด้อหนักใจ
อ๋อบ่เฮาก็สวยเด้น้ำใจสวยสำเร็จก็สวยเนาะทุกคน
เครื่องบ่แม่นเครื่องข่อยเด้
อ่ะเดี๋ยวแกะสวยกันก่อนเนาะทุกคน
ໂອ້ ດີໃຈ. ໂອ້ ມີເປັບຊີເນາະ. ຊື້ ຊື້ສັນຕິ.
ອັນນີ້ນີ້ອີ່ມກ່ອນລະຕິນີ້.
ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່
ອັນ one ຖົງ one ຖົງ one people.
ອໍ one people.
Yeah.
People per one ຖົງ.
Yeah.
ຖົງໜຶ່ງສຳລັບໜຶ່ງຄົນ.
ກວດເບິ່ງແລ້ວເນາະ ຍັງລົດນະ ບໍ່ທັນເສຍ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າລົດນີ້ຈະແຊບກວ່າໄດ໋ນີ້ແຮວ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົາເທສເບິ່ງກ່ອນ.
ກວດເບິ່ງ ຢ້ານເສຍຄຸນນະວ່າ. ໂອ້ ບໍ່ທັນເສຍເນາະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງກວດເບິ່ງກ່ອນວ່າເສຍຄຸນຫຼືບໍ່. ເຮົາກວດແລ້ວສອງອັນນີ້. ເອົາແບງເສັ້ນຫຼອດ ແບງກວດເບິ່ງ.
ບໍ່ກວດເລີຍເມື່ອກີ້ ຢືນຢູ່.
ເອົາທຸກຄົນ ນີ້ຕໍ່ຄົນ
ແຕ່ຢູ່ຄົນດຽວກໍໃຫ້ອັນດຽວ.
ຊ່ວງນັ້ນນະ ຊ່ວງຕົວເຂື່ອນແຕກຢູ່ອັດຕະປື ກູບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານ ຢູ່ວຽກ. ໂອ້ ບໍ່ຊັ້ນກໍລຸຍເລີຍ.
ຄົນໜຶ່ງສອງຫໍ່ວ່ະ.
ອ້າວ ອັດຕະປືຕອນນັ້ນ.
ອ້າວ ເຂື່ອນແຕກອັດຕະປືເດ້.
ທີ່ວ່າເຂື່ອນແຖວນ້ຳຫົກກໍເປັນວ່າເຂື່ອນແຕກບໍ່?
ເຂື່ອນກູບໍ່ຮອດ ມັນຖ້ວມຢູ່ແຖວນອກ ແຖວສະໜາມໄຊ.
ແຈກຕຳບໍ່ນັ້ນຫວາ?
ມັນຖ້ວມແຖວເຂື່ອນເດ້ ເຂື່ອນຢູ່ແຖວທາງ
ມັນຈັບຢ່າງ
ແທນທີ່ເຮົາສະເບິດທຸກຢ່າງກ່ອນເນາະ.
ມັນຊິຫົກ ມັນຊິຫົກ.
ເດ້ ເອົາ ອັນນີ້ເອົາອອກໝົດແລ້ວຫວາ? ເອົາທີ່ສະດວກແລ້ວກັນ.
ເອົາຕາມສະບາຍ ໃຫ້ມັນແບບໄຫນກໍແບບນັ້ນ. ສອງ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າຢ່າງ.
ວ່າ
ຂະໜົມເຫລອ?
ເຄື່ອງเนี่ยໄດ້ຫ້າຫຼາຍ.
ເອົາລອງ ໃຊ່ໄໝ?
ໂອ້ ແມ່ນຫຼາຍ ຫຼາຍເນາະ.
ໂອ້ ຮ້ອນມັນເກີດຫຍັງວະ?
ພໍບໍ່ວະ?
ໃຜຈະເອົາໄປໃສ່ອະໄລເຊັ່ນບໍ່?
ຈັກແມ່ລາວໃຫ້
ບໍ່ພໍກໍບໍ່ຕ້ອງເດ້ ໝົດກໍໝົດ.
ບໍ່ໝົດກໍຍັງມີເດ້ ຍັງມີ ເບິ່ງມີຢູ່ພຸ້ນ.
ເອົາຊ້ຳເກດນະ ຄົງໄດ້ໄປເທີມັນໄປ
ຄັນເຮົາໃສ່ນັ້ນນຳເນາະ ໃສ່ຜັກຫອມກັບໝາກເຜັດ ນ້ຳຕານ ເຄື່ອງປຸງຊີ້ນະ ເຂົ້າປຽກ.
ມັນບໍ່ເປັນຂອງເຜັດ.
บัดนี้เฮากับแพ็คมาได้ดนเติมเนาะทุกคนเด้ไปใส่
น้ำเบิดแล้ว
น้ำดื่มเฮาก็สิเบิดทุกคน
ใส่กับไป
แต่ว่ามีเฮาก็จะแพ็คไปเนาะทุกคนเด้
กินขนมแล้วเลย
หลาย
ติดคอไว้ให้หน่อย
เจ็บท้องเว้ยเข้าห้องน้ำมาเด้อ
หลายเนาะ ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ คือบอกเป็นแก๊สเลย
ฮะ
คือบอกเป็นแก๊ส
มันเอาขยะ โอ้หลักบ่ได้เว้ยเอามิ้นมันดึกแล้วมิ้นไปนอนแหม
โอ้
มาแล้ว
แม่นบ่
เสียงสุขภาพเลย
เออ
มินบอกอยากจะ
นั่งดุนบ่ได้
ตัวนี้ก็
เป็นหยังก็ไปต้มมากินนำกัน
แก๊สหนึ่งเป็นล้านกีบเนาะทุกคน
ดูเฝ้า
เพราะว่าตัวนี้180,000แก๊สหนึ่งแก๊สตัวนั้นมีหก
หอนบ่หลอดหอมใช่ปะ
แพ็คใหญ่นะทุกคน
มันบ่หอนบ่หลอด
ล้านกว่า3 ล้านกว่าเนาะ อันนี้กบออกมาเนาะทุกคน
ใส่หาฮอได้นี่มี
ขอบใจเอื้อดาวอนเด้อขอบใจเอื้อดาวอนกับเอื้อ
เอ้ามันแตกเหรอ
มันแตกกันนี่นะ
นกเนาะเอื้อนกกะ
แตกค้างมือ
ช่วยหมด
มันแตกได้นี่มันแตกก็เลยต้องได้
ฮะ โอ้แม่นบ่
มันแตก
มันแตก
แม่นละแม่นละบ่เราต้อง
ถุงมันรั่วกินเลย
test ก่อนเด้ test ก่อนได้เพราะว่า
เออเบิ่งยังเชื่อคุณหรือบ่ยังแน่
เทสก่อนว่ามันเสียคุณ
ต้องเบิ่งก่อน
ต้องได้เบิ่งนะ
บ่
ตดใส่กันดมแท้ๆบัดนี้
จะเป็นหน่อยมากมากเลย
เนาะแซ่บได้ล่ะ
ต้องไวๆเลยจังแสบ
พอ 2,000เนาะ
แม่นๆเนาะ
คันกินดิบนี่มีนี่
โอ้ตะกี้ห่อ 2,000 เดี๋ยวนี้ห่อประมาณ
แม่นเหรอ
7-8,000 ทุกคน
มีอย่างไรอ่ะ
8-9,000 พุ่นติบ่
มันมีต้นหอมเลยบ่
ห่อหนึ่ง
บ่มีกินอย่างละตดแม่
เจอกินมากะทิยังขาด
อันนี้เราก็จะใช้อันนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวกบแพ็คต่อกันเนาะทุกคน
กินแนวเผ็ด
มีหาฮอได้นี่
มื้อ
ใส่รถ
ไม่มื้อเราไปแจกเนาะ
น้ำเบิดแล้วพอแบบ
ไปนำกันนี่แหละ
พอน้ำเบิด
ยายน้องเอ้ย
น้ำหมดแล้วก็เอาอันอื่นใส่
เพราะว่ามันน้ำมันก็
เนาะเดี๋ยวแพ็คต่อกันเนาะทุกคน
หนามเบิดแล้วก็แล้วอื่นใส่
เนาะทุกคนหลังจาก แพ็คแล้ววันนี้คนใส่ถุงดำเนาะเพราะเขาจะไปใส่รถกบกับรถ
อันนี้นี่เอาขึ้นรถ
ไอโซ
เนาะเขาจะเอาขึ้นรถตัวนี้เขาห้องเขา ตรงดำเนี่ยแม่นเอาเขาห้อง
<laughs> เดี๋ยวจะไปบอกพี่
เนาะ
อันนี้ก็ถือว่าได้หลายเนาะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าโอ้มืออื่นอีกจ่ายเมื่อได้เลย เอาที่โทนี่
ตัวนี้มันมาตอนอันนี้เลย มันจะมาเป็นผู้ประสบภัย
เอาธงน่ะมาใส่นำบ่
เอาถุงมาใส่
เอาธงฝากมาใส่
โอ้ยใส่หลายโพดระวังอัน มันขาดแต่ ตอนนี้เขาก็ขนมาไว้รถเนาะทุกคนเนาะเนี่ย ขนมาไว้รถ
อันนี้เอาคือรถเจ้าติดตัวนี้ไว้นี่วะ
เอาไว้ สองคันเนาะเพราะว่าเอาขึ้นรถไอโซแล้วก็ขึ้นรถกบเนาะ อันนี้ก็น่าจะเอาไปบริจาคเนาะแป๊บเนาะแมนบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาลง
เอา
สักเครื่องมา
โอ้
พวกเราจะเอาเปิดถ่ายเลย
เปิดได้ ตัวนี้โอ้ยตัวนี้ก็ได้ หนักหน่วงนะเนาะ
มึงบ่ต้องใส่หน้ากากมันก็คือ
<laughs> มาพี่แจ็ค ได้ใช้สองคันเนาะทุกคนเด้อันนี้
แม่นแบ่งกันไปเพราะคันเดียวบ่พอดอก
แม่น คันเดียวบ่พอ
เดี๋ยวข่อยเอาอันใหม่ซะ
บัดนี้เราจะขนต่อนะทุกคนเดี๋ยวขนต่อก่อนนะทุกคน มาอีกแล้วเนาะ เอาไปนี่พอดีลม
คนละไม้คนละ
ยังอีกบ่หัน
คนละไม้คนละมือ
ยังอีกบ่
นั่นแหละ
เฮ้ย โอ้ยเอา หมอนี่ เบิ่งคักแล้วนี่ อัด ปิดคลิปนี่ปิดคลิปนี่ต้องมีแน่นอน เชื่อว่าต้องมีแน่นอนปิดคลิปนี่ต้องมีแน่นอน โอ้ปิดคลิปนี่ต้องมีแน่นอน
เกือบเลี้ยวเข้าห้องไว้
โอ้ บอก เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเฮาสิจื้อเนาะทุกคน มื้ออื่นมาเบิ่งว่าสิคือเก่าบ่
คือเหลืออีกถุงหนึง
แม่นบ่
อุ้ย
เอาไป
โทษโทษ เดี๋ยวแจ็คเอาวางก่อนวางนี่
ไป
เดี๋ยวสิอย่าเทินไปบน
คอยมาท่านตอนยกเนาะเพราะว่าไปโทนี่อีสมกัดเนาะต้องได้ไปซักยาก่อนอย่ามันเป็นหวอเนาะก็เลยว่าบ่ทันได้แพ็คเครื่องซอยยาบ่เป็นหยังยกเครื่องซอยก็โอเคละ
ซำนี้ก็โอเคเดี๋ยวตูดไปนี่แจ็คมันเข้าไปได้เลยนี่ เบิดแล้วบ่ อ้าวมาช่วยกันติดิ เข้าไปได้เลยนี่ มึงได้ทุกคน ต้องลากมาเนาะ แจ็คขึ้นไปก็ได้เลยแจ็ค
คนเจ็บขาโดดขึ้นโดดลง
เอา ลืมจอก ตูดไปเนาะ เนี่ยว่ามันหน่อยเลย ลายเลย นี่ก็นักเนาะ โอเค
มือ
โอเคเนาะทุกคนเรียบร้อยเนาะ อยู่รถไอโซ กับรถกบมืออื่น เจอกันบริจาคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะทุกคน มื้อนี้ก็แพ็คเครื่องมื้ออื่นบริจาค สังเกตเบิ่งมันแห้วดีได้ แม่นมันแห้วมันไปกว่า
ฮะ
แห้ว บ่แม่นติ อ๋อตาลายเนาะ กวนกวนกวนซื่อๆทุกคนคอนเทนต์เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนแพ็คเครื่อง อันนี้ก็ดึกแหละตอนนี้ 1 โมง ปลาย 19นะทุกคน ก็ขอขอบใจเอื้อยดาวอน และก็เอื้อยนกเนาะที่ว่า ช่วยโดเนทสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากโดเนทก็ ทักกบเข้ามาได้นะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า มื้ออื่นถ้าเบิ่งคลิปเนาะทุกคนไปแจกแล้วเจอกันเด้อทุกคนบ๊ายบาย ฮะ ຮະ ຈະວ່າ โอ้ย <laughs> ໄປສັ່ງຫັ້ນ
ຮະ?
ໄປສັ່ງ.
ເອົ້າ ດຽວຊິອະທິບາຍໃຫ້ຟັງ.
ເອົ້າ.
ປົກກະຕິເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງ ເຮົາຊິເອົາໄປແຈກຄົນອື່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງເບິ່ງສຸຂະພາບອີຫຍັງເນາະ ເຮົາຂຶ້ນທີໜຶ່ງໄດ້ເລືອກອາຫອກອາຫານ ມີນີ້ ເຮົາຕ້ອງລອງເບິ່ງວ່າມັນເສຍຄຸນຫຼືບໍ່. ສົມມຸດວ່າເຮົາກິນມື້ນີ້ເນາະ ມື້ອື່ນມາເຮົາເຈັບທ້ອງຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍຈັ່ງຊິໄດ້ງົດເນາະ ເອົາເຄື່ອງໃໝ່ເຂົາ ແມ່ນບໍ່ລະ? ປາກະປ໋ອງຄືກັນ ແມ່ນຫຍັງເນາະ ເອົາມາຕົ້ມກິນໃໝ່ເນາະ ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນໆ ທຸກຄົນຕ້ອງເທສກ່ອນເນາະ. ແມ່ນ ໄປ ພໍດີຫິວເຂົ້າເນາະ.
ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ໃຫ້ລາງວັນຕົວເອງຊະ ຄ່າແພັກເນາະ.
ແມ່ນໆ ເພາະວ່າຕົ້ມກິນນຳກັນສະຕູນີ້ທຸກຄົນ.
ແມ່ນເນາະ.
ເອົາ ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ <laughs> ຂໍລາໄປກ່ອນ <laughs> ບາຍບາຍ.